ราคา 150 บาท หน้าเหรียญ แต่ปัจจุบันมีการซื้อขายจริงตามเว็บตามเพจ สูงถึงเหรียญละ 3,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาจัด 4 อันดับเหรียญ
Say what you wanna say to me now.
150 บาท ที่มี ราคาแพงนะ
I wanna wake up with you.
ครับ สำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 150 บาท ผลิตมาทั้งหมด 11 วาระนะครับ มีวาระที่ 1 คือเหรียญครบ 75 พรรษาสมเด็จย่านะครับ ปีพ.ศ. 2518 และวาระสุดท้ายคือพระราชพิธีกาญจนาภิเษกสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ปีพ.ศ. 2539 นะครับ ผลิตออกมาทั้งหมด 11 วาระ ซึ่งหลังจากปีพ.ศ. 2539 ก็ไม่ได้ผลิตเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 150 ออกมาอีกเลย ทำให้ปัจจุบันราคาของเหรียญที่ระลึกชนิดราคา 150 บาท มีราคาที่สูงและเป็นที่นิยมนะครับ เนื่องจากบางเหรียญก็มีจำนวนการผลิตน้อย บางเหรียญก็มีจำนวนการผลิตเยอะ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาจัด 4 อันดับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคา 150 บาท ที่มีราคาแพงที่สุดนะครับ ราคาอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนการผลิตนะครับ อาจจะขึ้นกับความหายากและความนิยมของนักสะสมนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 4 กันเลยนะครับ อันดับที่ 4 เป็นเหรียญวาระที่ 2 นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเหรียญโปรยข้าว เหรียญส่งเสริมกิจกรรมขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ ด้านหน้าของเหรียญมีพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 ทรงยืนผินพระพักตร์ไปทางซ้าย ทรงหว่านพันธุ์ข้าวที่สวนจิตรลดานะครับ โดยมีรัชกาลที่ 10 เมื่อทรงพระเยาว์ถือพานพันธุ์ข้าวอยู่ทางด้านขวานะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ จะมีรูปช้าง3เชือก และมีส่วนประกอบเป็นรูปของป่าไม้นะครับ เหรียญนี้ผลิตขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2520 นะครับ และมีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 50,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ มีราคาสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ 1,500 บาท อันดับที่ 3 เป็นเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะมีพระบรมรูปของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงรัดเกล้าด้วยกระจังประดับเพชรนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ จะมีอักษรพระนามาภิไธยย่อสก ครบ 5 รอบเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2535 นะครับ สำหรับเหรียญ 5 รอบราชินีนี้นะครับ มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างจะไม่สูงนะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 25,000 เหรียญนะครับ และมีราคาประเมินตามคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ 2 เลยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 60 พรรษานะครับ หรือเหรียญรัชกาลที่ 9 ครบ 5 รอบนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญกลางเหรียญจะมีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์นะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ จะมีตราสัญลักษณ์ครบ 60 พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ หรือครบ 5 รอบ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2530 นะครับ เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 11,500 เหรียญ และมีราคาตามคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ UNC อยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ แล้วมาถึงอันดับที่ 1 นะครับ เหรียญที่ระลึก 150 บาท งานชุมนุมกล้วยไม้โลกครั้งที่ 9 เป็นเหรียญวาระที่ 6 นะครับ ด้านหน้าของเหรียญมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเครื่องบรมภูษิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขุยผินพระพักตร์ทางเบื้องซ้าย ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ จะมีช่อกล้วยไม้ฟ้ามุ้ย เบื้องบนมีข้อความว่าชุมนุมกล้วยไม้โลกครั้งที่ 9 นะครับ ผลิตขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2521 นะครับ สำหรับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียงแค่ 30,000 เหรียญนะครับ ถือว่าเป็นจำนวนการผลิตที่น้อยมากนะครับ มีราคาประเมินตามคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ UNC อยู่ที่ 3,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ และทั้งหมดก็เป็น 4 อันดับเหรียญที่ระลึกชนิดราคา 150 บาท ที่มีราคาแพงที่สุดนะครับ และทั้งหมดที่ผมจัดอันดับก็เพื่อที่จะมาบอกให้เพื่อนๆนักสะสม เก็บสะสมเหรียญ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็น4อันดับที่ผมจัดก็ได้นะครับ ทุกเหรียญมีค่ามีราคานะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ